يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับวันนี้มีบางอย่างนะจะมาสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องนะครับคือบางทีเราเนี่ยไม่รู้ว่าเราอยู่ในฐานะใดนะครับของชีวิตในขณะที่เราประสบกับ ความสุขสบายหรือกับความยากลำบาก หมายถึง เรามักจะพูดว่า เราถูกทดสอบ นะในช่วงที่เราเนี่ยมีปัญหาชีวิต มันดูเหมือนเราเข้าใจอะไรบางอย่าง ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเวลาเราจะบอกว่าบาละเนี่ยมันคือบทลงโทษ นะเป็นบทลงโทษที่ ลงโทษเพื่อการทดสอบ นะหรือจะเป็นคำว่าอิบติละก็ตามนะ คำว่าบาละเนี่ยมีตัวบาตัวลามอาลีฟแล้วก็ฮัมซะบาละที่แปลว่าบททดสอบ หรือบทลงโทษก็ได้ หรือเราจะเอาอีกคำหนึ่งมาคำว่าอิบติละ อาลีฟบะ ตะแล้วก็ลามอาลีฟฮัมซะอิบติละอุน อิบติละทั้งสองคำเนี่ยจะเป็นคำที่พูดถึงเรื่องของบททดสอบ แต่เราในฐานะที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราพยายามจะนึกว่า เราลำบาก เราถูกทดสอบ เวลาเราสบาย อัลลอฮ์ให้ เราไม่ถูกทดสอบ เหมือนเราดีใจที่อัลลอฮ์รักเรา นะเราดีใจที่อัลลอฮ์ให้เรา ดูเหมือนเราเป็นคนพิเศษของอัลลอฮ์ เราเอาความรู้สึกของเราเนี่ยมาวัด เหมือนเวลาเรารักใคร เราจะดูแลเขาจะประคบประหงมเขาเอาใจเขา ให้เขาด้วยความ อบอ้อม นะอารี ดูแลเขา แต่เวลาโมโห เราก็จะไม่ให้เขา เอากลับ อันนี้เรามนุษย์ด้วยกันนะเอากลับเราโมโหไม่ให้ เราตำหนิ เรากดดัน ให้เขามีความรู้สึกไม่ดีเหมือนกับเขาต้องถูกทดสอบเรากำลังทดสอบเขา เพื่อจะให้เขาเนี่ยกลับขึ้นมาให้ได้มาเป็นคนของเราให้ได้ เหมือนเราประชดลูกเรา เราก็จะไม่ให้นู่นจะตีต้องให้ลูกเนี่ยมาโอบมากอดมาให้เขาคิดคนเวลามีความรู้สึกตกขนาดนั้นแล้ว แย่ขนาดนั้นแล้วจะเอากำลังใจที่ไหนมา มีแต่ความเป็นจริงต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างเขาจะลุกขึ้นมาได้จากเรา ไม่ใช่เรามัวแต่ไปกดไปกดไปกดเขาก็ทำอะไรเขาจะลุกขึ้นมา วันนี้คนเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้วันนี้อัลฮัมดุลิลละอัลลอฮ์ให้ฉัน อ้าวแล้วเวลาที่เราถูกทดสอบเราลำบากโอ้โหอัลลอฮ์ทดสอบฉันอันนี้แสดงว่าอัลลอฮ์ไม่ให้เหรอ หารู้ไหมว่าบททดสอบพี่น้องคำว่าบาลาหรือคำว่าอิบติลา ไม่ได้มากับความหายนะความยากลำบากหรือความเสียหายอย่างเดียว อัลลอฮ์ทดสอบเราทั้งในยามที่เราดี สะดวกสบายเรามีสุข อัลลอฮ์ทดสอบเราทั้งในยามทุกข์ที่เราลำบากเราไม่มี ทำไมทดสอบทั้งสองอย่างก็เพื่อจะให้รู้ว่า เราเนี่ย ที่ทั้งได้ทั้งไม่ได้ดีและไม่ดีทุกข์และสุขอะไรต่างๆ เราเชื่อไหมว่ามันเป็น กอฎอ ที่อัลลอฮ์ให้มันเกิดขึ้นมันเป็นกอดัรที่อัลลอฮ์กำหนดเอาไว้ในชีวิต แล้วพระองค์จะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยคือผู้ศรัทธาหรือเปล่า แท้จริงไหม เรายังจะคงทำงานที่ดีๆอยู่ไหม ยังอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ต่อไปหรือว่าเราจะทิ้ง เราเคยให้เราเคยบริจาคแต่ว่าเราวันนี้เราไม่มี เราไม่ได้ให้ เรายังมีความรู้สึกไหมว่าถ้ามีเราอยากให้แต่เราขอดุอาให้ไปก่อนละกัน คือเราจะมีสำนึกอะไรไหมในความเป็นมุสลิมกับคำว่าบะละเราจะพูดว่าบะละ เราจะพูดแค่เพียงอะไร แค่เพียงเรายากลำบากตอนนี้ฉันโดนทดสอบจากอัลลอฮ์ บอกกับเพื่อนเขาว่าโดนทดสอบจากอัลลอฮ์ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะแต่เวลาที่เรามีทุกอย่างทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน เพื่อนพ้องอะไรมีหมดการยอมรับในสังคมได้หมด ทรัพย์สินก็มีหมดโอกาสก็ดีกว่าคนอื่น ครอบครัวก็ดี เราไม่ได้พูดประโยค ว่าจะโดนทดสอบหรือกลัวการทดสอบของอัลลอฮ์ชนิดนั้นชนิดนี้ไม่ได้พูด เราอัลฮัมดุลิลละห์แต่เพียงปากแล้วเราก็ไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยกับการกระทำทำไมอ่ะ เพราะเราได้ดีสุขภาพแข็งแรงอัลฮัมดุลิลละห์เราอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยปาก แต่ร่างกายที่แข็งแรงไม่เคยขอบคุณอัลลอฮ์ ที่จะละหมาดให้มากกว่าเดิม สุญูดให้นานกว่าเดิมร่างกายของอัลลอฮ์ที่จะไปรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ที่พิเศษหน่อยเพราะฉันสุขภาพดี ฉันมีเวลาว่าง ฉันมีเงินเยอะฉันก็ไม่เคยเอาเงินที่มีเยอะฉวยโอกาสไปบริจาคช่วยเหลืองานศาสนา เพราะอัลลอฮ์ให้ ที่ฉันทำแบบนี้ฉันกลัวอัลลอฮ์ ทดสอบ ฉันมีและฉันไม่ได้ให้กลัวว่าอัลลอฮ์จะไม่ให้ความจำเริญในทรัพย์นี้ เราก็อาจจะนึกอยู่ในใจก็ได้ไม่ต้องไปบอกคนอื่นว่าอัลฮัมดุลิลละห์ทรัพย์ที่ให้มาเนี่ยเราก็ยังได้มีบางส่วนเนี่ยใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์นะ เราก็ยังมีบางส่วนนะที่เรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมนะ เรายังได้ไปเยี่ยมคนที่เขาอ่อนแอกว่านะเราสุขภาพแข็งแรง เรามีอำนาจเรามีโอกาสเราพยายามจะหยิบยื่น โอกาสให้กับคนในสังคมเราเนี่ยไม่มีโอกาสหรอกแต่เรารู้จักคนในองค์กร คนที่เขามีสตังค์เนี่ยที่เขาดูแลเด็กกำพร้าดูคนยากจน นะเราก็พยายามที่จะเป็นสื่อ ช่วยกระจายความช่วยเหลือในสังคมเนี่ยออกไปถึงคนยากจนอัลฮัมดุลิลละห์มันไม่ได้มาแค่ปากแต่มันมาด้วยการกระทำมันเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทดสอบเราเหมือนกันพี่น้อง อัลลอฮ์ทดสอบให้เรามาเป็นคนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วเราจะยังคงเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่ แล้วในยามที่อัลลอฮ์ให้เราตกอับตกต่ำเราจะยอมรับไหมว่านี่เป็นบททดสอบของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ต้องการขนาดไหน มีนบีคนใดบ้าง ที่ไม่โดนทดสอบเลย แล้วนบีแต่ละท่าน ที่ถูกทดสอบจุดสูงสุดของชีวิต เกิดขึ้นก่อนหรือเกิดหลังบททดสอบ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงบาละเป็นบททดสอบเมื่อเห็นเหตุการณ์ ที่เราอยู่ในสังคมอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องมุสลิมหรือเราทุกคนได้ทราบว่า คราใดที่เราเห็นบททดสอบในหลากหลาย นะ เราจะทำอย่างไร บางคนรวยแล้วเขาเรียกว่าหลงระเริง หลงระเริงก็คือ ภูมิใจกับความมีของตนเองจนกระทั่งลืมตัวไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ให้เวลากับคนที่เราควรจะให้แล้วก็ไม่เคยเห็นคนที่ด้อยกว่า เราลืม หลงไปกับอำนาจเรารวยไม่เป็นน่ะ เรารวยไม่ได้เรารวยแล้วผิดน่ะเรารวยแล้วบาปอ่ะ งั้นอย่ารวย แสดงว่าสิ่งที่มันจะต้องมากับความรวยเนี่ยมันก็คือความแข็งแกร่งในหัวใจที่เรียกว่าอีมาน มันต้องมีก่อนเรากำลังถูกทดสอบเพราะอายะกุรอานเขาบอกว่า อินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะแท้จริงแล้วในทรัพย์สินของเจ้าลูกหลานของเจ้าเป็นฟิตนะได้ มันเป็นบททดสอบเป็นความปั่นป่วนได้เราอาจจะถูกทดสอบจาก สิ่งที่มีอยู่ว่าวันนี้ไม่มีใครโชคดีเหมือนกับเราเลย ไม่มีใครรวยเหมือนกับเราเลยริสกีของอัลลอฮ์ ที่จะไปเฉลี่ยให้กับคนอื่นถูก ผันมา ให้กับเราแต่เพียงผู้เดียวละ ในหมู่บ้านในตำบลนี้ในย่านนี้แคว้นนี้มีแต่ฉันคนเดียวเลยที่ได้ทรัพย์นี้ไม่รู้กี่ล้าน ธรรมดามันจะเฉลี่ยไปบ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างครอบครัวนั้นบ้างก็จะกระจายกันไปมีส่วนแต่ริสกีวันนี้อัลลอฮ์จัดสรรให้ฉันอย่างเดียวเลยอัลลอฮ์ทดสอบความรู้ฉันเนี่ย ว่าฉันมีริสกีขนาดนี้และอีหม่านที่มีอยู่ความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่ฉันจะเอาเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือคนจนไหม จะได้มีโอกาสไหมลองนึกซิว่าเราเคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า เราเคยขอต่ออัลลอฮ์ไหมอัลลอฮ์ขอให้ฉันได้มีโอกาสให้การซอดาเกาะห์ผ่านมือฉันไปถึงคนอื่นด้วยเถอะ โอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันได้อยู่ในสภาพของบ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นผู้ที่มีโอกาสได้จ่ายซะกาตด้วยเถิด ดูซิว่าฉันจะรู้สึกยังไงที่ฉันได้จ่ายซะกาต ฉันจะรู้สึกยังไงที่ฉันต้องจ่ายซอดาเกาะห์ ในขณะที่เงินที่จ่ายไปมันไม่ใช่เงินที่ เราต้องกินต้องใช้แต่มันคือเงินที่เหลืออยู่ส่วนเกินมันเหมือนเราจะไม่กระทบแต่ฉันจะรู้สึกอย่างไร เหมือนกับคนที่เขามีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์แล้วเขามีความรู้สึกอะ เขาได้จ่ายทรัพย์ไปได้ทุ่มเทแล้วได้ใกล้ชิดกับหลายสิ่งอย่างที่ตาไม่เคยเห็นมาก่อนได้แต่รับฟังเล่าคนอื่นเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าอิบติลาคือการทดสอบมันอาจจะเกิดขึ้น กับเราในตอนไหนก็ได้กับเรื่องใดก็ได้ไม่ใช่ว่าลำบากแล้วถูกทดสอบดีไม่ถูกทดสอบไม่ใช่ วะลานับลูวันนะกุมบิชชัรริวัลค็อยริฟิตนะตัน เราเนี่ยอัลลอฮ์บอกเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับความชั่วและความดีเป็นฟิตนะห์ มันจะเป็นความวุ่นวายเป็นความสับสน มันจึงไม่แปลกหรอกครับพี่น้องที่วันนี้เราจะเห็นว่าคนบางคนมาเมื่อเวลาได้ดีมาโดยตลอดถึงเวลาตกอับมาเราเรียกภาษานี้แล้วกันนะก็จะหายไปจากสังคมเลย ไม่มามัสยิดเลยไม่บริจาคไม่อะไรต่อไม่อะไรเลย นะไม่ได้สนใจเรื่องศาสนาไม่ได้เคยสนใจว่าจะเอาหลักเกณฑ์อิสลามบอกว่าจะมากระตุ้นให้ตัวเราเด็กเข้มแข็งขึ้นไม่มีเลย อุลาอิกัลลซีนัมตะฮะนัลลอฮุกุลูบะฮุม อัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาเนี่ยคือบรรดาผู้ที่เราเนี่ยทดสอบหัวใจของพวกเขา อัลลอฮ์ทดสอบหัวใจทำให้คนที่รักเนี่ยดื้อมั่งลูกดื้อมั่งญาติพี่น้องเป็นอย่างนั้นบ้างคนในสังคมเร็วนี้มันคือบททดสอบหัวใจ <coughs> เราพร้อมไหมที่จะเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ดังนั้นการทดสอบของอัลลอฮ์อย่าไปมองว่าเรื่องเลวร้ายอย่างเดียวเรื่องดีก็ถูกทดสอบ พี่น้องกำลังถูกทดสอบวันนี้เดินไปบนถนนนะตาของพี่น้องเนี่ยจะต้องไปมองในสิ่งที่เป็นบาปหรือเปล่า เรารวยหรือจนมันไม่เกี่ยวแล้วแต่เกี่ยวกับสายตาว่าถูกทดสอบว่าเราจะก้มตาก้มหน้าก้มตาเดินหรือเปล่า เราถูกทดสอบแล้วในวันนี้เราเห็น คนจนเราเห็นความยากลำบากเราจะเสียสละหรือเปล่า ดังนั้นบอกกับพี่น้องว่า เราอยู่ในสังคมแล้วกับบททดสอบนึกถึงตัวเองเยอะๆอัลลอฮ์กำลังทดสอบเราอยู่ ไม่ใช่ท้อแท้มีปัญหานิดนึงขัดแย้งสามีภรรยาเลิกหย่ากันเลยไม่ บททดสอบนี้เราต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ นะเราเป็นมุมินเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นึกถึงพระองค์เยอะๆแล้วบททดสอบนี้มันไม่ทำอะไรให้กับเรานอกจากความดีที่จะเกิดขึ้นแล้วยิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่นั่นเป็นสัญลักษณ์ถึงความรักที่อัลลอฮ์มีให้กับเรายิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้รู้ว่า น้ำหนักของความศรัทธาอีหม่านศาสนาอยู่กับเรามันยิ่งเข้มแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่ยิ่งจะทำให้บาปมันหมดไปมากเท่านั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความดีและเป็นความเข้าใจของเราที่ถูกต้องฝากพี่น้องเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.